สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับพาย FC แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวพุ่นพี่น้อง เห็นพ่อปะครับผม ทำความสะอาดอยู่ศาลาพุ่นพี่น้องพุ่นนะครับผม นะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ ถือว่าพ่อฝันแม่นนี่พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมา 56 มา 65 59 ตรงๆนะครับ พ่อเมืองลาว เมื่อนี้เดินทางมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจังมาฟังนำกัน นะครับพุ่นพี่น้อง พ่อทำความสะอาดเห็นไหมครับ เห็นไหมพี่น้อง พุ่นนะครับ นั่งอยู่ครับพ่อนั่งอยู่นะครับผม นะครับ เอานะครับจังมาฟังนำกันว่าพ่อจะฝันต่องวดเลยบอ นะครับผม บรรยากาศกะครึมๆนะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าพี่น้องนะครับ พุ่นท่านผู้ชม พ่ออยู่พุ่น <coughs> ครับ พ่อเพิ่นทำความสะอาดนะครับอยู่ศาลา เอาพี่น้องเดี๋ยวพ่อเพิ่นมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคุย อยู่พี่นะครับผม พ่อมาแล้วท่านผู้ชม นะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
นะครับ เอา มาแล้วบ่าวเฒ่าก็มี น้ำใจไม่พอบ่ต้องไหว้ลูกหรอกพ่อ
เฮ้ยก็ธรรมดา
ครับผม <laughs> เออโอ้ เอาพ่อขยับมาพี่นะครับแจ้งๆเอาพี่น้องเออ นะครับท่านผู้ชม เอางวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะพ่อเนาะ59เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าท่านนี่วงให้ตัวนี้ นะครับ59ก็ตรงๆ56 65นะพ่อเนาะ
56
โอ้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าวงให้
พ่อขึ้นพ่อเลย
อ่ะท่านผู้ชมนี่ครับ พ่อเมืองลาวงวดที่ผ่านมากับ59ตรงๆนะครับ56มา65นะครับสามตัวนี่ครับพี่น้อง256 259นะครับสองตัว แตกบนล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
เออ อันนี้พ่อฝันตั้งแต่ตองวดพี่น้องมาหาพ่อเพิ่นเออ เป็นจังไดพ่อฝันดีบ่ตองวด
ฝันแตะกอนมือแรกสิออกฝันว่าลูกโทรมา
ครับ
โทรศัพท์มันนั่นมันมี860อยู่ท้าย
ครับ
พ่อฉันเจ้าอยู่บ่อนเนี่ยโลละ100 เอาอยู่พ่อหูเมื่อบัดนี้
ครับ ครับ
ตอนเที่ยงบักอยู่จำปา บัก คนสองซื้อเนื้อมาให้โลหนึ่ง 100 ไงเอ้า
ครับ
ไอ้เจ้าได้เบอร์โทรนั่น 280 เอ้าตัวใดเนาะ
<laughs>
ฝันบักนึงโทรบักนึงเอามาให้ด้วย
ครับ
เท่านั้นแหละก็บ่ฝันหยัง
ขึ้นกับบ่ฝัน
บ่เมื่อคืน
ฝันแต่ก่อนออก
เมื่อคืนพ่อนั่งบ่ได้เขาเด็กน้อยม.5 ม.6 เขา งานวันเกิดเขาอยู่ข้างเฮือนโอ้ยจนตี 1ตี 2ก็โอ้ยสิให้เด็กน้อย <laughs> อยู่ร้องเพลงเด็กน้อยผู้สาว
ครูบาท่านได้มาป่ะครับ
ยัง
อ๋อครูบาเพิ่นไปลงไอ้
โอโปจังน้อยก็มาดอกนี่
มื้อนี้วันพระ
วันพระ
ครับ
ยายก็ไปตู้เค้นถอเค้นที่ไปน้ำเวิดอะไร
ไปนำ
พ่อเหย้าลงมาวัดไปไว้ไปลงโอโป <laughs> บ่มีเสื้อขาวไปหาในตู้ให้
เออ
นุ่งมึงดูจะเนาะพอดีเอาเลยสนอกยังส่ง
แต่พ่อบ่ได้ไปนำ
พ่อลงมาวัดเด้
อ๋อ
อาจารย์ว่าลงมาเฮ็ดถ่าอยู่วัดเด้อ
ครับ
กวดนั่นแล้วก็มาเก็บถ้วยเก็บถ้วยแล้ว <laughs> มากวดที่แก้เสื้อ
ฝนตกบ่พ่อมื้อเช้าอยู่เนี่ย
ตกนั่นแหละตกแต่คืนนี่
ตกตั้งเมื่อคืนบ่ครับผม
จังว่าพ่อกวดตาได้แต่หนึ่งยังเปียกน้ำยังซึมอยู่
ครับ ฝันนี่ฝันว่าจังไหนก็พ่อฝันก่อนมือออกเลยแมันบ่
ฝันก่อนเมื่อเลขออก
แต่ว่าบ่แน่ที่อาจจะมางวดนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อาจจะมางวดนี้เพราะว่าพ่อเพิ่นฝันก่อน แต่ว่างวดที่แล้วนี่ที่พ่อเพิ่นฝันกะโอ้
เพิ่นก็ฝันก่อน
ฝันก่อน
ฝันก่อนคือกันพี่น้อง
ฝันก่อนเลขออกคือกัน
ที่ว่าฝันว่าไปซื้อแก๊สเนาะค่ะ
พ่อเลยว่านั่นหกมันต้องยังอาจารย์ก็ว่าหกยังว่าเพิ่นได้แล้วว่าแต่เมื่อคืนเนี่ยเหาะเวินๆมาบอก
เออ
โอ้ยยังเฝ้าหลาย
เอา ครูบาเพิ่นก็ว่าฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันเลยติพ่อเพิ่นว่า
เมื่อคืนเนี่ย
โอ้
อะไรเนาะข่อยบ่ทันบอก
เออ พ่อฝันว่าจังไดก่อ
ฝันว่าลูกชายโทรมา
อืม
พ่อเจ้าอยู่บ่เนื้อโลละ100
อืม
เอาอยู่ซั่นเด้
อืม
ฮู้เมื่อบาดนี้มาเบิ่งแล้วเอาบักทางลงไว้ป้าปามน่ะนะ
ครับ
ป้าปามนั่น
อืม
เบอร์โทรมันนั่น860
เอาละก็ไอ้เฮ็ดไอ้ผู้ใดที่พ่อว่าฝันว่าอหย่างไอ้เรื่องไอ้ที่พ่อฝันว่าก่อนวันเนื้อโลละ100ฝันว่าหยังครับไอ้ที่เพิ่นเนื้อหยังก็
เนี่ยไอ้บักบั้นจำปามาส่ง
อ่า
ไอ้เจ้านั่นเบอร์นั้น280ไอ้นั่น
ครับ อืม
กับฝันพ่อได้ขี่ได้สามล้อ
บ่แม่นพ่อไอ้ที่พ่อเว้าที่แรกนั่นไหมครับผมว่าผู้ใดเอาเนื้อมาให้ที่แรกก่อนจะมาฝันว่าลูกชายเอาเนื้อมาให้นั่นไหม
ที่แรกพ่อน่ะฝันก่อน
ฝันพ่อฝันก่อน
ฝันก่อน
ลูกชายเอาเนื้อมาให้
เมื่อน้ำหลังฝันคือเมื่อคืนนี่ยับตอน11 โมงน่ะมันเอาเนื้อมาอีหลี
เอามาอีหลี
ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริง
อ๋อนั่นแหละครับบ่าวเฒ่าเลยว่าเอาที่แรกอะพ่อฝันว่าลูกชาย
ฝันว่าบักนี่ว่าจะเอามาให้โลละ100บัดนี้ไอ้เจ้านั่นเอามาน่ะ100นั่นโลนึงงามงามยายสิ
อ่า
สั่งเอาก่อนนั้นเป็นเด้อพระเจ้ากว้าง
อืม
เนื้อยังคือมาถือ
ครับ
เนี่ยงัว
โอ้โลละ100
โลละ100
ในความฝัน
ในความฝัน
ค่ะ
บัดเป็นจริง11 โมงมันเอาเนื้อมาส่งบาทนี่
อ่า
โอ้
อ่า
ยายเห็ดแหงไว้หมู่บ้านนี่
ครับ
นอนเฝ้าเนื้อพ่อลงมาที่ แมวขึ้นกินจนเบิดหลังคา
ครับ เออเอ้า
คนกับคนหูหนวก
เสียงไผล่ะครับ
ผัวยายหนู
อ๋อนึกว่าครูบาเพิ่นมา
เพิ่นมากวดตาด
โอ้เป็นว่ากวดตัด
บ่
อืม
เพิ่นมาถ้าหาเนี่ยเพิ่น
เอาละพ่อว่าตัวใดนะครับมักตัวใด
ก็ เลขโทรมันหันแล้ว
ครับ
860หันแล้ว
860
แม่น
เอาเพิ่นโทรมาหาบ่หรือจังไดคือมักเบอร์โทร
ลูกโทรมาเบอร์นั้นมันเด้มันโทรมาว่าเอาเนื้อบ่
อ๋อ
โลละ100 พ่อเลยว่าเอาอยู่แล้วก็หู้เมื่อเลย
เออ เออ
ก็เลยมาค้นเบิ่ง เบอร์โทรศัพท์มัน
ครับ
860
คือว่า เพิ่นโทรมา
แม่น
โทรศัพท์เพิ่นลงท้าย860
860
เออ
ดังกลิ้งกลิ้งอีพ่อสันแม่นหยัง
เออ
พ่อเลยกดรับแม่นหยัง
เออ
เอาอยู่บ่เนี่ยโลละ100เอาสนอกละหู้เมื่อบาดนี้
เออ ครับ
แม่นเบอร์โทรนี่ว่ามาคน
อืม เออ
มาละมาเข้ามาผู้ทราบว่ามันฟังอยู่
เออ พอได้ว่ามัก860
มัก 860
พี่น้องก็อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อนี้วันพุธ วันพุธที่2ตุลาคม2567พ่อเมืองลาวเลขฝันพ่อมักไปเพื่อนบ้าน มักไปเพื่อนบ้าน เออ
โดนๆจังมาไทย
เออ ผันงวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้
นี่ มาทางไทยทางเบิดทั้ง
มาหมดนะพ่อเนาะมาทั้งเพื่อนบ้านมาทั้งออกทั้งรัฐบาลไทยเฮา
มาเบิด
แต่พอมัก860
มา
กับร้อยนี่มักบ่หรือจังไหน
ร้อยก็ขึ้นมักอยู่เด้
ขึ้นมักอยู่
เออ
โอ้ คือลมวีวีดีเท่าละ
แต่ว่ามันสิออกอยู่บ่นังว่ามักแต่ตัวท้ายมันเท่านั้นแหล้ว
เออ อืม ว่าจะให้พ่อไปจุดขอปูปลาขาวไว้ดิพ่อ
เออจุดก็จุดตัวพ่อโอ้ยทูบไอ้ไข่มานำอยู่มื้อนี้
เออ เอามานำเตรียมพร้อมพี่น้องพ่อ
เอามา เตรียมพร้อมเลย
เออพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นไปจุด ช่วงนี้ปูเพิ่นท่านได้กลับมาบ่พ่อหรือจังไดนะพี่น้องเนาะ
ยังบ่ทันได้กลับบ่ทันได้กลับบ่ฝันตรงอยู่เลยตั้งแต่ตอนขอเป็นลูกศิษย์พุ่น
อืม อืม
มิดเลย
อืมค่ะ
อืม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชมเขียนอยู่นี่ละอยู่หน้ารถนี่แหละพี่น้อง นะครับ
ท่านผู้ชม
นี่งวดที่ผ่านมานะครับผม
เราเขียนให้
ในความฝันเอาเดี๋ยวพ่อมาทั้งพี่พ่อแสงมาทั้งพี่
ในความฝัน
ครับผม ในความฝัน
แม่น
ผู้ที่โทรมาหาในฝันเนี่ย
ลูกหลา
ลูกลา
บัดไอ้กลางเอาเนื้อมาให้บัดนี้
ผู้เอาเนื้อมาให้
ไปเป็นคนกลาง
ผู้ที่โทรมาในฝันในเบอร์ใดก็พ่อ
860
บาทผู้ที่เอามาให้เด้ครับผม
280บัดนี้
เพิ่นได้โทรมาบอกบ่หรือเพิ่นเอาแต่เนื้อมาให้
เอาแต่เนื้อบ่ได้โทรแล้วล่ะ
เออ แต่ว่าพอคือว่าบอกเบอร์ผมเพิ่น280คือจังใดผมได้
มันว่าน่ะบ่แม่นเฮาโทรบ่บักตองโทรนั่นซั่นดอก
อ่า ครับอืม
เสียงบักตองเป็นคนเว้า
อ่า แต่ว่าเบอร์ผู้เอามาให้นี่280
280
ว่าเนื้อโลละ100
โลละ100
พี่น้องบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม แต่พอเพิ่นฝันตามนี้ฝันว่าลูกชาย
วันใจตัวนี้ล่ะ
บ่าวเฒ่าเลยจะเขียนว่าพอนับมี860กับ280นะครับ แล้วก็เนื้อโลละ100เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา ตัดเอานะครับ สองตัว ท่านผู้ชม พ่อเมืองลาว พ่อมักตัวใดล่ะพ่อ มัก 860 บ่พ่อ
แม่น พ่อว่าหกยังเข้าไป หก
ครับ
ยัง ครูบาก็ว่าหกยัง พญากวางแล้วว่า รับประกันได้หกนี่ยัง อาจจะแม่นเพิ่นฝันนั่นล่ะ <laughs> ดันมายัง
นะครับ บ่าวเฒ่าจะตัดให้ สองตัวมักตัวใดล่ะพ่อ
06 60 นั่นแหล้ว
ครับ พ่อเพิ่นว่า 06 60 สองตัว 60 นะครับ 80 นะครับ แล้วก็ตัวร้อยนี่ตัดเอาบ่พ่อ มักบ่ หรือจังใด
พ่อก็บ่มักปานใดแล้ว มักแต่ตัวเลขโทรพุ่นแหล้ว
ครับ เลขโทรนี่บ่พ่อ
แม่น
แล้วก็ 8628 นะพ่อเนาะ
ผมมันว่าเอาบ่ ก็เลยว่าเอาหั่นนะ
80 8628 พี่น้อง ผู้ใดมักนี่ก็ตัดเอา
ตัดเอา
เอานะครับ พ่อเพิ่นเน้นที่ 860 เอา งวดที่แล้ว นี่พี่น้อง นะครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ 56 มา 65 นะครับ กับ 59 ตรงๆ เอา เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นถือให้ครับผม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าพ่อมัก 860
มัก 86
อันนี้เป็นเบอร์โทรในความฝันที่เพิ่นโทรมา
แม่น
ไอ้ 280 นี่เป็นเบอร์ลงท้ายของผู้ที่เพิ่นเอาเนื้อมาให้
แม่น นั่นเด้อ อาจารย์มาพอดีเลยนะ
เนื้อโลละ 100
เนื้อโลละ 100 เอาบ่ พ่อเลยว่าเอา 11 โมงมาส่งพอดีจังหวะ
สองตัวเน้นตัวใดล่ะพ่อ
สองตัวพ่อก็จะเอา 60 06
60
แม่น
เอาพ่อจับไว้ได้ เดี๋ยวผมเน้นให้ เอาพ่อ ไอ้ครูบามาพอดี เอาพ่อจับไปก่อน จับนั่นนะพ่อ เดี๋ยวครับผม เน้น 60 ครับ กลับตัวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
แม่น 06
เน้นคือ 860
แม่น
กับ 60 นี่ นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้ 60 80 86 28 นะครับ ผู้ใดมัก อันนี้ตัดเอานะครับ <laughs> เอาครับ ครูบามาพอดีพี่น้อง <laughs> เอาแคปหน้าจอพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ผู้ใดมักเพื่อนบ้านเฮามื้อนี้นะครับ วันพุธที่ 2 ตุลาคม 2567 หรือผู้ใดรัฐบาลไทยเฮา 16 ตุลาก็ไปหาสั่งจองหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ เอาขอบคุณครับพ่อ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะพ่อ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพ่อไปจุดขอปู่ปะขาวให้ครับผม
ตั้งสิไปเอาเนาะ